แม่ง
หยัง
แพงอะไรคางขนาดนี้วะค่าน้ำ โห
ต้นต้นเป็นอะไรอะ
ดูดิค่าน้ำวันนี้แพงมากเลยอ่ะไม่รู้เป็นไรอ่ะเอ้ย
โอ้ยเป็นหยังน้ออีหลีบ่
แมน
ถ้าค่าน้ำดูแล้วผิดปกติอะลองเช็คตามนี้ดูนะ เดือนหน้าจะได้ไม่แพงอีก ตรวจสอบปั๊มน้ำหากมีเสียงปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลา แม้จะปิดก๊อกน้ำทุกตัวแล้วอาจมีท่อรั่ว เช็คก๊อกน้ำทุกอันว่ามีน้ำรั่วหรือปิดไม่สนิทหรือเปล่า ตรวจสอบรอยเปียกชื้น รอยรั่วภายในบ้านอาจเป็นจุดที่ท่อรั่ว ตรวจสอบมิเตอร์น้ำ ปิดก๊อกน้ำทุกตัวแล้วสังเกตที่มิเตอร์น้ำ หากตัวเลขที่มิเตอร์ยังคงหมุนอยู่ แสดงว่าอาจมีจุดที่ท่อประปารั่ว ถ้ายังมีข้อสงสัย สามารถขอยื่นตรวจสอบมาตรวัดน้ำได้ที่ กปภ.สาขาใกล้บ้าน หรือผ่าน สาม ช่องทางออนไลน์ของกปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ต้นต้นเขาเห็นแฟนโตเล่นน้ำอยู่หลังบ้านไหมเล่นมัดมือได้เลยน่ะน้ำมัดถังเลยน่ะ
ฮะอีหลีบ่
แม่นเล่นมัดมือได้น่ะต้องไปเบิ่งเขาเด้
เอา น้ำนะเอา เอาเอาเอาสามหมื่นค่าน้ำห้าหมื่นเลยเนี่ยเอา เอา สาว